วันนี้ตื่นขึ้นมานะคะ ตั๊กก็จะมาทำกับข้าวรอน้องออโต้กินไปโรงเรียนนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณตี 5 นะคะ ตั๊กก็จะมาทำซุปมะเขืออีกแล้วค่ะทุกคน มะเขือซื้อมากินกับแกล้มนะคะ แล้วมันก็เหลือนะคะ ลูกใหญ่ๆ มันแบบแก่แล้วนะคะ ตั๊กก็จะเอามาต้มนะคะ ทุกคน ก็ใส่หัวหอมกระเทียมพริกนะคะ ต้มลงไปด้วย แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะ ก็ต้มทิ้งไว้นะคะ แล้วตั๊กก็จะมาหมักปีกไก่นะคะ ทุกคน ซื้อมาจากโลตัสนะคะ วันที่พาน้องออโต้ไปซื้อสีกับกรรไกรนะคะ ตั๊กก็จะไปย่างใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ทุกคน อันดับแรกก็เอาไก่ไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็มาปรุงรสค่ะทุกคน ใส่รสดีนะคะ ซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะทุกคน น้ำตาลทรายแดงนี่แหละนะคะ ใส่ลงไป 2 ช้อนเลยนะคะ เพราะว่าน้องออโต้เขาชอบกินหวานนะคะ ตั๊กก็จะหมักทิ้งไว้สัก 10 นาทีนะคะ ทุกคน แล้วตั๊กก็จะเอาไปเข้าหม้อทอดเลยนะคะ ก็จะย่างอย่างละหน้าละ 20 นาทีนะคะ ทุกคน รวมกันก็ 40 นาทีเลยนะคะ ย่างไก่กว่าจะสุกนะคะ กว่าจะได้กินนะคะ ทีนี้มะเขือที่ตั๊กต้มไว้มันก็ได้ที่แล้วนะคะ ทุกคน ตั๊กก็จะมาตำก่อนนะคะ เอาพวกพริกพวกไอ้นี่นี่แหละนะคะ ก็ตำให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วค่อยเอามะเขือลงค่ะทุกคน ที่จริงมันต้องแบบมีพริกจี่ด้วยนะคะ แล้วก็แบบเอาพวกหัวหอมกับกระเทียมไปย่างด้วยนะคะ แต่ว่าตั๊กไม่ได้ย่างนะคะ มันยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวกินสองคนทำง่ายๆก็พอนะคะ มะเขือก็ต้มสามลูก ต้มแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ ทุกคน กินได้สองมื้อเลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ประหยัดตังค์ด้วยนะคะ พอตำพวกไอ้นี่เสร็จนะคะ ก็เอามะเขือลงไปตำให้ละเอียดเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ทีนี้ตั๊กก็จะหยอดน้ำต้มลงนิดนึงนะคะ ทุกคน พอให้มันแบบมีน้ำนิดนึงนะคะ ก็คนๆนะคะ คนให้มันเข้ากัน ก็ตำยั่วๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เทใส่ถ้วยเลยนะคะ เสร็จแล้วก็มานั่งกินกับน้องออโต้สองคนนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ซุปมะเขือตั๊กได้กินถึงมื้อเที่ยงเลยนะคะ กว่าจะทำเสร็จนะคะ สายแล้วนะคะ กว่าจะทำเสร็จก็ 6 โมง 30 เลยนะคะ มันเสียเวลากับย่างไก่นานนี่แหละนะคะ แล้วกว่าจะกินข้าวเสร็จก็เกือบ 7 โมงนะคะ ทุกคน ก็เลยให้น้องออโต้รีบไปอาบน้ำเลยนะคะ แต่งตัวทำอะไรเสร็จก็ 7 โมง 20 พอดีนะคะ เวลาไปโรงเรียนก็เวลานี้แหละนะคะ หน้าตาสีสันออกมาก็จะน่ากินแบบนี้เลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ตั๊กคิดว่ามันจะแบบเกี่ยวกันอยู่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เนื้อนุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็หนังก็กรอบด้วยนะคะ ลองเอาไปทำกินดูนะคะ ตั๊กเคยทำไปแล้วแหละครั้งหนึ่งนะคะ เป็นสะโพกไก่นะคะ กินข้าวเสร็จนะคะ ให้น้องออโต้อาบน้ำไปโรงเรียน ตั๊กก็จะมาส่งน้องออโต้ที่โรงเรียนนะคะ ที่โรงเรียนคุณครูก็บอกให้เอากรรไกรกับกระดาษอะไรของเขามานี่แหละนะคะ ก็เอาสีออกมาให้เพื่อนดูนะคะ ทีนี้เลิกเรียนมาเห็นหน้าบึ้งนะคะ น้องออโต้ต้องมีปัญหาแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็บอกแม่ว่ากรรไกรหายนะคะ ก็เลยบอกน้องออโต้ว่าไม่เป็นไรค่ะ